บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 41 กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ 15-26 กรกฎาคมนี้ ณ Impact เมืองทองธานี
จังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมคณะอนุกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกจังหวัดสมุทรปราการ อจรสป ครั้งที่ 2/2563 เพื่อปรึกษาหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการแก้ไขปัญหาจราจร และการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแก่ประชาชนในพื้นที่ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ นายชาติชาย อุทัยพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกจังหวัดสมุทรปราการ อจรสป ครั้งที่ 2/2563 เพื่อปรึกษาหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการแก้ไขปัญหาจราจร และการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแก่ประชาชนในพื้นที่ โดยมีนายธฤต สำราญเวช รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและให้ข้อมูลในการประชุมครั้งนี้ ทั้งนี้ในที่ประชุมได้รับทราบรายงานผลความคืบหน้าการดำเนินโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ รวมถึงผลกระทบต่อการจราจรในภาพรวม รายงานผลการดำเนินการเกี่ยวกับระบบบ่อพักสายไฟร้อยท่อใต้ดินบนถนนศรีนครินทร์และถนนเทพารักษ์ รายงานผลความคืบหน้าการดำเนินโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟใต้ดินถนนสุขุมวิทช่วงตั้งแต่ซอยแบริ่งถึงซอยเทศบาลบางปู 55 และพิจารณาการแก้ไขปัญหาจราจรบนถนนสุขุมวิทในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการจำนวน 3 จุดได้แก่ การแก้ไขปัญหาจราจรบนถนนสุขุมวิทบริเวณจุดกลับรถบิ๊กซีจัมโบ้ฝั่งขาออกกรุงเทพมหานครมายังสามแยกปากน้ำเลยสามแยกปู่เจ้าสมิงพรายมาประมาณ 300 เมตร 2 ปัญหาจอดรถบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงสาขาสำโรงและการเปิดเกาะกลางถนนให้รถเลี้ยวขวาเข้าซอยมิตรอุดม 1 และปิดห้ามรถเลี้ยวขวาเข้าซอยมิตรอุดม 2
1,320 ราย อุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบไม่เกิดนะคะนี่เป็นผลการเกิดอุบัติเหตุในรอบเดือนพฤษภา ค่ะ ที่เป็น 23% นะคะเกิดจากทางแยก1ครั้งที่เป็น 6% นะคะเกิดจากทางขึ้นลงสะพานนะคะเกิด ค่ะประเภทรถนะคะที่เกิดนะคะเป็นรถกระบะเหตุรถกระบะทั้งหมด4ครั้งนะคะ ในส่วนของตำรวจภูธรก็ขอนำเสนอในที่กระทำผิดที่ไม่มีหลักฐานเอกสาร ที่จะต้องผ่านการพิจารณา
นี้พิเศษตอนนี้เยอะมากนะเกิดเหมือนกัน ไม่ใช่ย้อนธรรมดาย้อนด้วยความเร็วแบบเนี่ย อันนี้ย้อนคือผมออกมาเนี่ยมองรถซ้ายอย่างเดียวเพราะว่ารถมันวันเวย์ ให้แยกออกมาดูเลยว่ามีการดำเนินการจับกุมหรือมีการเคสที่ไปเกี่ยวข้องกับการย้อนศรเนี่ย
จ้างไอ้วินมอเตอร์ไซค์มีหมดนะครับ ฝากอีกเรื่องก็คือเรื่องจำกัดความเร็ว1,000 บาทว่าไปเลยครับ ผมเชื่อแน่ว่าถ้าเราจำกัดความเร็วเหล่านี้ให้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอต้อนรับเข้าสู่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 41 Inspiration Unlock the Future กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal ด้วยความห่วงใยใส่ใจคุณภาพ ชมงานด้วยความมั่นใจและปลอดภัย พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ 15-26 กรกฎาคมนี้ ณ อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.